ไปต่อครับพี่น้อง เลาะขายไอติมครับพี่น้อง กลางท่งกลางท่าเด้อ ถนนลูกรังนะครับ คิดถึงเธอ น้องเป็นประจ ไอ้แต่มาแล้ว <laughs> ไอ้ว่าจอดห้อง เอาบ่ครับ เอาจะแทง เอารถหยัง เดี๋ยวไปบริการฮอดหมองจ้า <laughs> เอาหยังทุเรียนกะทิเผือกกาแฟสตรอเบอรี่
ทุเรียนหนึ่งเผือกหนึ่งโกโก้
มีโกโก้หนึ่งโกโก้สอง บริการถึงที่ครับ บริการถึงที่
ต้องอีหยัง
พ่อสมชายพารวยชาแนล
โอ้ยูทูบป่ะจ๊ะ
แมน
พ่อสมชายบอก
แมน
เดี๋ยวจะไปเบิ่งเรา
พ่อสมชายพารวยชาแนลคนติดตาม 3,600
โอ้ขายไอติมเพื่อคอนเทนต์บอก
แมนเฮ็ดคอนเทนต์ลูกค้าไอติมด้วยครับนี่ลูกค้าไอติม
เป็นไลฟ์สดหรือว่าอันเฮาจังคลิปลง
มันลงคลิปลงไลฟ์สดบ่ได้เน็ตบ่ดี
เนาะ
เออเน็ตบ่ดี
มันบ่ค่อยเน็ตบ่ค่อยดี
เออเน็ตมันนั่นมันเน็ตบ่แรงเดือนละ150เนาะของพ่อใหญ่
อันนี้เขายังเกี่ยวเขาอยู่บ่ในหันน่ะ ยังมีบ่
เออมีเดี๋ยวผ่านมาหั่นต้องฟังพุ่นฟังพุ่น
ขายดีบ่จ้ะมื้อหนึง
พอได้อยู่มื้อละ400-500มื้อละพันขายได้มื้อละพันเนี่ยแต่แบ่งคนละครึ่งก็เท่าแก่นะ
เอาไปให้พ่อจ้ะจ้าก็ไปให้
เพียคือว่าไปให้พ่อไปเอาเขาเงินไปไว้ก่อนเงินไปไว้ก่อนขอบคุณครับ มาขายคู่มือละ <laughs> ลูกค้าไอติมนะครับนี่พ่อสมชายพารวยชาแนลนะครับรายได้เสริมขายไอติมกับเฮ็ดยูทูบฮะเออ
รายได้ก็ YouTube นี่แหละเนาะ
เออพอได้อยู่พอได้อยู่ดอกบ่3-4 เดือนเที่ยนึงฮะเออก็100 เหรียญก็3,000แล้วแต่ค่าเงินบาทสูงต่ำนะเออคันได้เขาสะสมเลย100 เหรียญจะได้เขาก็โอนมาให้เออต้องให้100 เหรียญก่อนเออถึง คิดถึง โอเคนะครับ ไปต่อครับไปต่อ <coughs> ขายไอติมครับเมื่อกี้นี้ <coughs> ชมบรรยากาศนะครับ หาสครีมนะครับ โอ้โห น้ำน้ำน้ำ อ้าวไปต่อครับ ไปต่อครับไปต่อ <coughs> เต็มมาละ <laughs> รักเธอเสมอนะเจ้า เต็มบ่ครับ แท่งละ10 บาทครับ10 บาท
กันอยู่ถ้าเป็นได้
เซ็นบ่ได้ครับ <laughs> รับโอนครับรับโอนครับบ่มีเงินสด
มา เอาเงินมาเชื่อ อันนี้
ไอ้เตรียมลามาเสียไอ้เตรียม
ฮอดน้ำนี่ มาพูดกับเพิ่นนั่น
<laughs>
เขาพาขายในบ้านเขามาหาขายรอตรงหน้า
เออขายทงน้าเดี๋ยวสิได้ขายในบ้านบ่มีคนเนาะยังพระเจ้าเกี่ยวเขา
น้ำเกี่ยวเขาเนาะ
เออเกี่ยวเขาน้ำทงน้ำทงน้ำสิแหล้ว
มันฮ้อนมันแดดเนาะ
เออ
คนหน้าเนาะแม่นว่าน่ะ
แม่น
ฮ้อนมันแดดฮะ
การเกี่ยวข้าวนะครับพี่น้องแบ่งได้นะ
โอ้เขาก็แม่นลงเร็ว ยุ่งเร็วโคตร ผมคือมันเหรอ
ไอเต็มครับไอเต็ม
ต้องลุกนะ กินไอติมเลย
วิถีชีวิตการเกี่ยวข้าวนะครับ
น้ำแดงก็แก่เหล่าขาวเนาะ
<laughs>
เบียร์ใหญ่ๆแม่นวะ
เออ <laughs> แกเก็บลังปวดเอวสิ <coughs> เขายังนี่ก็ขอบ่
เขาเตี้ยใหญ่ครับ
อ๋อเขาอีเตี้ยไง เฮ้ไปใส่น้ำปังได้เนาะ ได้บ่
ใช่ แล้วมันเห็นเขาเอาไปใส่อยู่
บ่
แต่เจ้าส่วนมากเขาเอา3 เดือนบ่แม่นบ่
ถ้า3 เดือนเนี่ย
แค่นั้นเนาะ
เออ
ก็บ่เป็นน้ำเป็นตอนนั้นย้อนถ้าสูบเป็นน้ำในห้วยมาใส่ก็เป็นน้ำเค็ม
น้ำเค็มบ่
เขาก็เปื่อย
เอามันเค็มมันจะใส่เนี่ยมันจะพุ่นบ่ น้อง
พูดแล้วน้องกวาง
น้องกวางพุ่นบ่
แม่น
อืม
ตายนี่ตายผู้พาพูดแล้วแฮมเขาปล่อยลงมา
บ่ อืม
นี่นั่นเด้ดำใส่แล้วสูบน้ำห้วยใส่ โอ้ยบัดมือคนพอยังมาบัดน้ำเค็มอีกเนาะ
<laughs>
เพื่อจะฟื้นได้ปีกายนี่
เออ
น้ำมันเค็มนี่แต่เป็นน้ำฝนโลดใช่อยู่
อืม
มาติดหวยมันแห้งคือน้ำห้วย
เออมันก็มันนั่นน้ำห่วยเนาะ
แม่น
มันแห้งน้ำห่วย
ออกแม่มันสิคือบ่วัด บ่คือให้เพิ่นไป ขายไหม ไปจอดเถียงหน้าเพิ่นว่าหม่องเขาอยู่พุ่นล่ะ
โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับที่มารับชมนะชมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อกำลังใจให้พ่อสมชาย พารวย ชาแนลด้วยนะครับสวัสดีครับ